มาแล้วจ้า รัฐบาลไทยอาจารย์โกยบ้านไร่งวดที่แล้วศูนย์สามตรงตรงๆสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์แล้วจ้ะกลับมาพบกับแอดมิน ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมแล้วจ้ะแอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องก็สิได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะต่อโดยแนวทางจุ๋มจัดให้ตบท้ายโดยแนวทางของคุณหญิงงามใจเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่กันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสองตัวบนตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือศูนย์สามเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางงวดใหม่กันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้อาจารย์โกยบ้านไร่ให้เด่นบนที่หลักศูนย์กับหลักแปดที่พี่น้องเด้อเด่นบนศูนย์กับแปดชุดสองตัวบนที่ให้มาก็คือศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เก้าต่อด้วยหลักแปดให้ไปที่แปดหนึ่ง แปดสาม แปดแปดและแปดเก้าจ้ะสองตัวที่เน้นให้ก็คือศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เก้าแล้วก็แปดสามเด้อพี่น้องเด้อวงเน้นให้แดงๆจ้าต่อด้วยจุดสามตัวให้ไปที่ สามศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หกแล้วก็แปดศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้เด่นล่างไปที่หลักห้ากับหลักสองจ้ะล่างเด่นห้ากับสองหลักห้าก็คือห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่และห้าเก้าต่อด้วยหลักสอง สองศูนย์ สองห้า สองสี่และสองเก้าจ้ะวงให้เน้นแดงๆก็คือห้าสี่ สองสี่ สองเก้าและห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางสองตัวล่างเด่นล่างห้ากับสองเด่นบนศูนย์กับแปดแนวทางอาจารย์โกยบ้านไร่ มาเบิ่งต่อกันที่ทางของจุ๋มจัดให้นะจ๊ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกพฤษภาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จุ๋มจัดให้เพิ่นก็ได้ให้เขาทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ออมสินเนาะจ้ะให้เขาออมสินชุดสามโตตรงเลยนั่นก็คือสามห้าศูนย์เลขออกสามศูนย์ห้าจ้ะแล้วก็ให้เขาตัวเด่นรัฐบาลไทยเนาะจ้ะนั่นก็คือหลักเก่า สองตัวล่างออกเก่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็ให้เขาตัวเด่นหลักเก่าแล้วก็สามตัวออมสินเนาะพี่น้อง เฮาก็ตามต่อก็เลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกรัฐบาลไทยแล้วก็ออมสินเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้ตัวเด่นไปที่หลักสามกับหลักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเด่นสามกับหนึ่งชุดสองตัวที่ให้มาก็คือ ห้าหนึ่งเก้าแปด เจ็ดสาม สี่หก ห้าสามแปดสาม ห้าหกและหนึ่งหกจ้ะชุดสามตัวที่เพิ่นให้ก็คือสามห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดห้าสาม สี่ห้าหกและ สี่เก้าแปดจ้าแนวทางจุ๋มจัดให้พี่น้องก็ติดตามตามติดเลยพี่น้องเด้อแนวทางของจุ๋มจัดให้เพิ่นก็ให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะรัฐบาลไทยออมสินให้เขาตลอดเลยก็ตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลใหม่เบิ่งแล้วพี่น้องก็ เก็บไว้พินิจพิจารณากันเนาะจ้ะลองตามต่อกันเบิ่งเนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคุณหญิงงามใจกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งวันนี้ก็ให้วิ่งที่หลักเก่าเนาะจ้ะจุดสองตัวที่ให้ก็คือเก้าเจ็ด เก้าสอง เจ็ดสอง เก้าห้า ห้าสองแล้วก็เจ็ดห้าเนาะจ้ะต่อด้วยชุดสามตัวเจ็ดเก้าสอง ห้าเก้าสอง เจ็ดเก้าห้าและสองเจ็ดห้าเม็ดเดียวแคนๆให้ไปที่เก้าสอง สามตัวเม็ดเดียวคือเจ็ดเก้าสองจ้ะแนวทางคุณหญิงงามใจแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ซึ่งก็ให้เขาสองตัวบนศูนย์สามแล้วก็แนวทางของจุ๋มจัดให้ก็ให้เขาทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ออมสินเนาะจ้ะรัฐบาลไทยให้เขาตัวเด่นไปที่หลักเก่าส่วนออมสินให้เขาตรงๆสามห้าศูนย์จ้ะเลขออกสามศูนย์ห้าก็ได้สามตัวโตดเนาะพี่น้องเนาะแนวทางจุ๋มจัดให้ตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าปล่อยถิ่มเนาะจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเนาะจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า